เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบ หน้า สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบสาม ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เมื่อเศรษฐีทำกรรมนี้กรรมนี้อยู่นั่นเทียว เด็กเติบใหญ่แล้ว เขาได้มีชื่อว่าโคสกะ นายโคสกะนั้นปรากฏแก่เศรษฐีประหนึ่งหนามแทงตา เศรษฐีไม่อาจเพื่อจะแลดูเขาตรงๆได้ ครั้งนั้นเศรษฐีตรองหาอุบายจะฆ่านายโคสกะนั้น จึงไปสู่สำนักของนายช่างหม้อผู้สหายของตน แล้วถามว่า เมื่อไรท่านจะเผาเตา เมื่อเขาตอบว่าพรุ่งนี้ จึงกล่าวว่า ถ้ากระนั้นท่านจงเอาทรัพย์หนึ่งพันนี้ไว้ แล้วจงทำงานให้ฉันสักอย่างหนึ่ง นายช่างหม้อถามว่า การงานอะไรนาย เศรษฐีตอบว่า ฉันมีบุตรชาติชั่วอยู่คนหนึ่ง ฉันจักส่งมันมายังสำนักของท่าน เมื่อฉะนี้ ท่านจงให้มันเข้าไปสู่ห้อง เอามีดอันคมตัดให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ เอาใส่ในตุ่ม แล้วเผาในเตา ทรัพย์หนึ่งพันนี้เป็นเช่นกับรางวัลของท่าน ในภายหลัง ฉันจักทำสิ่งที่ควรทำแก่ท่านให้ยิ่งขึ้นอีก นายช่างหม้อตอบว่า ได้จ้ะ ในวันรุ่งขึ้น เศรษฐีจึงเรียกนายโคสกะมาแล้ว กล่าวว่า พ่อเมื่อวานนี้ ฉันสั่งการงานนายช่างหม้อไว้อย่างหนึ่ง เจ้าจงมา จงไปยังสำนักของเขา แล้วพูดอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าท่านจงยังการงานที่คุณพ่อของผม สั่งไว้เมื่อวานนี้ให้สำเร็จเถิด ดังนี้แล้วได้ส่งไปแล้ว นายโคสกะนั้นรับว่า จะได้ไปแล้ว ฝ่ายลูกชายของเศรษฐีกำลังเล่นคลีกับพวกเด็ก เห็นนายโคสกะนั้นเดินไปในที่นั้น จึงเรียกนายโคสกะนั้นแล้วถามว่า ไปไหนพี่ เมื่อนายโคสกะบอกว่า เอาข่าวของคุณพ่อ ไปสำนักของนายช่างหม้อ จึงพูดว่า ฉันจักไปในที่นั้น เด็กเหล่านี้ชนะฉันหลายคะแนนแล้ว พี่จงชนะเอาคะแนนคืนให้ฉัน นายโคสกะตอบว่า พี่กลัวคุณพ่อ ลูกเศรษฐีกล่าวว่า อย่ากลัวพี่ ฉันจักนำข่าวนั้นไปเอง พวกเด็กหลายคนชนะฉันแล้ว พี่จงชิงชัย เอาคะแนนให้ฉัน จนกว่าฉันจะกลับมา ได้ยินว่าโคสกะเป็นผู้ฉลาดในการเล่นคลี เพราะฉะนั้น ลูกชายของเศรษฐีจึงได้หน่วงเหนี่ยวนายโคสกะนั้นไว้อย่างนั้น ฝ่ายโคสกะนั้นจึงพูดกับลูกเศรษฐีนั้นว่า ถ้ากระนั้นจงไปบอกกับนายช่างหม้อว่า ทราบว่าเมื่อวานนี้คุณพ่อผมสั่งให้ท่านทำการงานไว้อย่างหนึ่ง ท่านจงยังการงานนั้นให้สำเร็จ ดังนี้แล้วส่งเขาไปแล้ว ลูกชายของเศรษฐีนั้น ไปยังสำนักของนายช่างหม้อนั้น ได้กล่าวตามสั่งนั้น ครั้งนั้น นายช่างหม้อได้ฆ่าลูกชายเศรษฐีนั้น ตามคำสั่งเศรษฐีสั่งไว้ทีเดียว แล้วโยนไปในเตา ฝ่ายนายโคสกะ เล่นตลอดภาคของวัน พอตกเย็นก็กลับบ้าน เมื่อเศรษฐีเห็นแล้วจึงถามว่า ไม่ได้ไปหรือพ่อ ก็แจ้งถึงเหตุที่ตนไม่ไป และเหตุที่น้องชายไปให้ทราบ เศรษฐีฟังคำนั้นแล้ว จึงร้องลั่นว่า อย่าได้ฆ่าเลย ปานประหนึ่งว่า มีโลหิตเดือดพล่านในสรีระทั้งสิ้น ประคองแขนคร่ำครวญอยู่ว่า ช่างหม้อผู้เจริญ อย่าทำให้เราฉิบหายเสียเลย อย่าให้เราฉิบหายเสียเลย ดังนี้ได้ไปยังสำนักของนายช่างหม้อนั้นแล้ว นายช่างหม้อเห็นเศรษฐีนั้นมาอยู่โดยอาการอย่างนั้นจึงพูดว่า นาย ท่านอย่าทำเสียงดังไป การงานของท่านสำเร็จแล้ว เศรษฐีนั้น อันความโศกเปรียบดังภูเขาใหญ่ท่วมทับแล้ว เสวยโทมนัสมีประมาณมิใช่น้อย ดังบุคคลผู้มีใจคิดร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายฉะนั้น ทำร้ายผู้ไม่ทำร้ายตอบย่อมถึงฐานะสิบ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย หาอาชญามิได้ด้วยอาชญา ย่อมพลันถึงฐานะสิบ อย่างใดอย่างหนึ่งทีเดียว คือ พึงถึงเวทนาอันหยาบ ความเสื่อม ความแตกแห่งสรีระ ความเจ็บไข้อย่างหนัก ความฟุ้งซ่านแห่งจิต ความขัดข้องแต่พระราชา ความกล่าวตู่อย่างทารุณ ความเสื่อมรอบแห่งหมู่ญาติ ความย่อยยับแห่งโภคะ อีกประการหนึ่ง ไฟป่าย่อมไหม้เรือนของผู้นั้น เพราะความแตกแห่งกาย เขาผู้มีปัญญาทราม ย่อมเข้าถึงนรก จบ